ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราแฮ
แย่มาก
มา ดู
ตะริงตุริงตุริง
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะกลับมาดูกับกลุ่มนี้กลุ่มนี้กันอีกนะคะกับ TaitosmitH ค่ะเราก็ทำเพลงเขามาแบบ เยอะมากเหมือนกันเนาะแต่ว่าเพลงนี้ที่เราจะทำก็คือชื่อเพลงว่ากี่ฤดูเนาะซึ่งได้พี่ตูน
ใช่ อืม
bodyslam มา featuring ด้วย
อื
Okay.
มพี่อ่านไอ้นี่หน่อย description มีด้วยนะ
อ๋อ
กูรู้สึกว่ามันจะเป็นเพลงเศร้าปะเพราะว่าถ้าที่อ่านออกก็คือกล่องดวงใจที่ฉันเคยได้ฝากไว้นานเพียงใดก็ยังเป็นของเธอเสมอ
อ่ะน่าจะเศร้า
ไม่อ่ะ
เออ
ดูจากรูปแล้วก็ดูจริง
ดูจากหน้าปกดูจากหน้าปกอาจจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่า
เป็นรูปครอบครัวอีกแล้วอะ
เออ
อืมอืมอืม
เขาอาจจะแบบอยู่ดูแลกันไม่ว่าจะแบบจะทุกข์จะร้อนจะยากจะสักแค่ไหน
อืม
อัน
อ่ะ
เออ
Okay.
เรา
นี้คือยังไม่ได้
กี่ฤดูอะเนาะ
ก็อยู่ด้วยกัน
ดูเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ดูเนาะ
วิเคราะห์ช่ำ
วิเคราะห์วิเคราะห์
วิเคราะห์
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเราหลายคลิปเนาะจะเห็นว่าถ้าพวกเราวิเคราะห์ผิด
อืม
คนละเรื่อง <laughs> อีที่วิเคราะห์กับไม่วิเคราะห์เนี่ยตลอดอุ๊ยมัน8
ของแท้
นาทีว่ะ
8 นาทีเลยเหรอ
เอาเลยไหม
MV หรือละครสั้น
เอาได้แสดงว่ามีแบบเนื้อหาเยอะให้เราได้วิเคราะห์
แรง จริง แรง
วิเคราะห์
ขออนุญาตกินพลางนะทุกคน
เคาะ ฮะ
อะไรอ่ะอ๋อเขาไปเล่นน้ำตก
เสียงหายใจเหรอ
ทำไมเขาดูผมยาวๆอ่ะคนนั้นอะ
เออ
หรือว่าเขาไม่สมเหรอ
พี่แต่ไม่เหมือนเพลงพี่ชีวิตนะ เหมือนเพลงสตริงนะ
เพราะว่ามีbodyslam เข้ามาด้วยเปล่ามันเลยแบบ เหมือนแบบคนไม่แบบพูดตรงๆคือเหมือนคนบ้าเนอะปะ
อืมไม่แน่เนาะ อืม
เดี๋ยวดีเราเขา close เขาแบบ
เออจริง
นี่ไง
เออ
ร่างกายบอบช้ำ หัวใจจกคำแสนระทมเจ็บ
อุ้ยคุณตา
อืม
รักที่มีไม่ยาวไกลฝันที่มีที่ว่ากันก่อน
อารมณ์สไตล์พี่โอมเหมือนกันนะ
จริง
เคยเป็นอย่างนั้น
กูก็เกือบถามแล้วนะว่าโอมไหน
อีดอก
เรื่องราวชีวิต
นึกว่าโอมแอม
อ๋อไม่ใช่
ไม่เป็นอย่างคิด
พี่โอมค็อกเทล
หวัง ที่ตั้งใจ
อืมสงสาร
เนี่ยเขาเป็นคนเก็บขยะ
อืม
รักที่มีไม่ยาวไกล
อืม
เหมือนว่าใครจะกันบังปิด ซึ่งเธอและฉัน ดวงใจที่ฉันได้เคยฝากไว
อืมท่อนนี้ที่ฉันพูด
้ นานเพียงใดยังเป็นเพียง
ขนลุกเนาะ
จริง
เธอเสมอ
อืม เออเอาถุงกับแก็บมาใส่หัว
ไม่ว่ากี่ฤดู
กันน้ำ
มันจะยังคงอยู่ ไม่ว่ากี่เรื่องราวร้อยพันจะผ่านไป
แง่
เออ
ต้องหมุนต่อไป
เอ้า ก็มีคนมาส่งข้าวให้อ่ะ
กงเกวียนแห่งใจที่ไม่มีเธอ รักที่มีไม่ยาวไกล
ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวเขาเปล่า
ทิ้งไว้เพียงรูปภาพเก่าๆตราตรึงติดไว้
โอ้ จริง
ลงดวงใจที่ฉันได้เคยฝากไว้ นานเพียงใดยังเป็นเพียงเธอเสมอ
เอ้ามาให้ทุกวันเลยเหรอ
ไม่ว่ากี่ฤดู มันจะยังคงอยู
เฮ้ย
่ ไม่ว่ากี่เรื่องราวร้อยพันจะผ่านพ้น
ลูกสาวหรือแฟนวะ
คำว่ารักครั้งนี้จำต้องจากลา ดังว่าฟ้ากับสายลมแยกเราออก
เฮ้ย
แต่ไม่ว่ากี่ฤดู
ลูกใครอ่ะอุ้ย
ลูกไก่ เด็ก
มันจะยังคง
หลานเขาเห
ฮะ
ใครอ่ะ
รอ น้องผู้ชาย
เด็กเด็ก
แสดงว่าไม่มีแสดงว่าจริงๆแล้วไม่มี
น้องผู้ชายโอ้ พี่
นั่นไง
โอ้ย
อุ้ยจะร้องไห้
นั้นหากมีจริงฝากฝัน
โอ้ ย
โอที่เธออยู่
อุ้ย
โอที่เธออยู่ หากมีจริงบนนั้นให้เธอช่วยบอกฉัน ให้ได้ดู โอ้ให้ได้ดู
สาวคนนี้แหละ
จะขอวอนจากหัวใจ ที่โรยแรงและอ่อนลง ทุกที ทุกที
เสียงบอดี้สแลม
ทุกที
ใช่เสียงพี่ตูน
ชาติไหน
อุ้ยลูก
ฉัน ใด อยากจะพบเธอ
เอ้าก็คือพ่อพี่
กล่องดวงใจที่ฉันได้เคยฝากไว้
อุ้ย จริ
นานเพียงใดยังเป็นเพียงเธอ
ง
เดี๋ยว
เสมอ
ไม่ใช่ลูกเขาอะ
ไม่ว่ากี่ฤดู มันจะยังคงอยู่
เฮ้ยพ่อลงไปเล่นน้ำค่ะลูก
ไม่ว่ากี่เรื่องราวร้อยพันจะผ่านพ้น คำว่ารักครั้งนี้จำต้องจากลา ดังว่าฟ้ากับสายลมแยกเราออก ไม่ว่ากี่ฤดู
อืม
มันจะยังคงอยู่ ดังพระจันทร์และดาวที่ ร่างพราวประดับฟ้า
โอ้ยพอได้สติหน่อย
เมื่อกี่ฤดู ใจที่ฉันเคยไว้ เมื่อกี่เรื่องราว ร้อยฟังจะผ่านพ้น
กูขอดู ทิชชู่หน่อย
เพียงใดยังเป็นเพียงเธอ มันจะยังคงอยู่ ดังพระจันทร์และดาว ที่พร่างพราวประดับฟ้า
เออ
<laughs> จบอีกเหรอ
ไม่ว่ากี่ฤดู มันจะยังคงอยู่ ดังพระจันทร์และดาวที่พร่างพราวประดับฟ้า หัวใจมันอ่อนแรงทุกทีทุกที เมื่อกี่ฤดู ใจที่ฉันเคยไว้ เมื่อกี่เรื่องราว ร้อยฟังจะผ่านพ้น ไว้ที่เธอคนเดียว หากมีจริงบอก เพียงใดยังเป็นเพียงเธอ มันจะยังคงอยู่ ดังพระจันทร์และดา จะพรายพราวประดับฟ้า
<laughs> ดูเพลงดีด้วยอ่ะ
ก็คือเป็นไปตามคาดหมายถึงว่ายังไงต้องเศร้าอ่ะดูจากปก
เออ ทำไมมันออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะ
อืม
ทำไมไม่แบบไอเราก็อุตส่าห์คาดหวังไว้ว่าเออเขาแบบทนทุกข์ยากมาด้วยกันอะไรเงี้ย
<laughs>
อืม
แต่นี่คือเพลง8 นาทีน่าเพลงน่าจะแบบกินไป6 นาที7 นาทีเลยปะเนี่ย
เออ
เพลงของ
คือรู้สึก
แต่ทำไม
ทำไม
ว่าก็มี
รู้สึกแป๊บเดียวอ่ะ
รู้สึกว่ามันครอบคลุม
ช่วงทุกตอนเนาะ
เออ
อาจจะมีช่วงบรรเลงเพิ่มเปล่าอาจจะยัง
เออ
ทีทีเป็นไรเมื่อกี้ทีทีลุกไปทำอะไร
ขึ้น <laughs> ปีทิชชู่ ขี้มูกจะย้อย เป็นคนเซนซิทีฟอะพวกเราอะ
แม่งฉากที่แบบลูกมาครั้งสุดท้ายอะที่บอกว่าพ่อ
แล้วอืม
เออ
เอออันนั้นคือแบบว่า
ต้องอยู่ให้ได้นะแม่งอันนั้นแบบ
เออ
เอออันนั้นไม่ไหว
แม่งเอ้ยไม่ได้
จบเลย
ไม่ได้แล้ว
จริง
<laughs> เออ
กูตอนแรกกูอะหยุดแล้วนะ
คือตอนนั้นก็แบบ
แล้วพอช็อตนั้นอะกูแบบ
ก็
เนี่ย
อืมแหมขึ้นมาอีกอะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
จริง
เออ
เราต้องอยู่ให้ได้นะโอ้โห
อืม แบบ
เออไว้เราพี่ๆต้องหยุดให้ได้นะครับร้องไห้
โอ้
แต่ก็เข้าใจในมุมของผู้หญิงเนาะที่ดูแลด้วยความที่เขาก็เคยแตกสลายกัน
อืม
มา แล้วครั้งหนึ่งแล้วผู้หญิงก็
อืม
อืม
คือเหมือนกับว่าต้องมามองภาพที่แบบว่า คือในจินตนาการของอีกคนนึงอะว่าเขาแล้วรู้อะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อะมัน
เป็นแบบนี้
อืม
ก็กลายเป็นว่าผู้หญิงมันผู้หญิงอะก็อาจจะรู้สึกแบบ คือถามมันก็คือเสียใจอะมันเลยแสดงออกในมุมนั้นที่แบบปัดข้าวทิ้งแล้วก็ทะเลาะกันอะไรอย่างนั้นอะ
อืม
อืมอืม
เพราะว่า เออเพราะว่าผู้ชายก็แบบ ยังอยู่ตรงนั้นอะไม่ได้ไปไหนอะ
ไม่อยากยอมรับอืม
อืมอืม
เออ
อารมณ์นะ ต้องไปฟังเพลงแยกอีกทีหนึ่งอะคิดว่าเหมือนเพลงอะโอเคเพราะเลยแบบอารมณ์อะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
อืมอืม
ต้องไปฟังใหม่เพราะเมื่อกี้แบบ
ก็เลย
<laughs> ใส่เราใส่อารมณ์กับ
อะไรมันเป็นอิน
พอพอ
MV ไปเยอะกว่าหน่อยนึง
เออ
จริง
ตอนนี้เขาผมยาวเนาะฉันนึกไม่ออกคือฉันว่าฉันคุ้นๆหน้าเนาะแต่พอตอนเห็นตอนนี้แบบ
อ่ะ
ธรรมดาอ๋อก็คือพี่หนุ่มเนาะเขาชื่อหนุ่มปะ
พี่หนุ่ม
หนุ่มเออถ้าเกิดใคร
ใช่พี่หนุ่มเสือใหญ่แค่กอดกันก็พอ
ใครก็คือเคยแบบรุ่นเก่ารุ่นเราอะ ถูก
ได้
แค่กอดกันก็พอ ถ้าหากจะขอได้ ถ้าขอได้
ใครมีวินแอมนะต้องได้ฟังเพลงนี้
วินแอม
วินแอมว่ะ
โอ้โห
เสือใหญ่
คืออะไรอะคะ
นะ
แรงไม่รู้จักเหมือนกันค่ะเห็นคุณพ่อเขาพูดให้ฟัง
<laughs> แหม
อ๋อ
ฉันไม่รู้จักหรอกนะ
อืม
พ่อบอกพ่อยังไม่รู้จักเลยลูก
แต่นั่งเปลี่ยนสีวินแอมนะ
เออใช่
จริง
จริง
ต้องเปลี่ยนหน้ากาก
เพราะว่ามันเงยหน้าขึ้นมาไม่ได้น้ำตามันไหล
เออ
ต้องก้มก้มหน้าดู
จริง
กูเงยเห็นกูเงยหน้ามาเห็นตูอยู่ไง
จริง
อายอีดอก พี่ เรามันลุกเท่ๆนะจะมา ให้เห็นน้ำตาได้ยังไง
มึงไม่เท่มึงไม่เท่สักเพลงที่เศร้า ทุกเพลงเศร้ามึงไม่เคยเท่เลยทีที
เป็น เป็นคนเซนซิทีฟพวกเรา
มาขนาดนี้แล้วเออ
อืม
เขินเลย
เหมือนคนเท่
<laughs>
จบ
ที่หลังเราจะ challenge ห้ามหลอกคือเราไม่รู้ไงว่ากูจะร้องเข้าใจ
อืม
ไม่รู้เออใครจะมา
ไหม
ๆโธ่
รู้ว่าจะมาออกมาอย่างนี้วะฮะ
ตายตายตายหมดน่ะ
จริง
challenge ห้ามร้อง
อ่ะโอเคนะคะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะกับเพลงนี้ที่ชื่อว่า
ไปฟังอย่างเดียว
กี่ฤดูเนาะเออ
ดู ไม่ได้อีกเนาะตามจริงควรดูเยอะๆเนาะเพราะว่าเขาทำดีจริงๆอะ
จริง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ต่อนี่คิดว่าต่อให้ดูใหม่ก็คือก็ต้องแบบมีน้ำตา
ก็ร้อง
<laughs>
ซึมอะเออ
เออ
มันเออ
เออ
จริงมันก็ซึมนะอืม
เนาะ
อืม
เนาะ
ก็ไปดูได้เนาะกับกี่ฤดู
ก็นั่นแหละ
TaitosmitH นะคะ featuring ด้วยพี่ตูน bodyslam ค่ะ
อืม
ใช่แล้วเนาะแล้วก็ใครที่ไม่ร้องบอกด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมมาติดตามพวกเราด้วยทั้ง4ช่องทางมีทั้ง
จ้า
YouTube TikTok Facebook และ X
ค่ะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปเนี้ยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับสังเกตกิ่งกิ้งกิ้งเป็นพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปร้องไห้กับ MV ไหนนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
อื้อ ไม่ลองเรา
<laughs>
บายบา
บ๊าย
ย
เราจะเท่ โยโย่จะไม่ร้อง
recovery แล้วไงตอนนี้แหม
จริง
จริง